สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาชม Hot Item อีกสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น VOLVO นะครับคันนี้เป็น V40 นะครับ T4 นะครับสำหรับความพิเศษของอันนี้นะครับ คือได้เป็นรุ่น Dynamic Edition นะครับเป็นชุดแต่ง R Design รอบคันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นรถรุ่นพิเศษเลยนะครับซึ่งลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ได้เป็นปี 2018 นะครับ เลขไมล์เนี่ยเพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราพาชมนะครับสภาพนะครับ ภายนอกภายในกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว VOLVO V40 คันนี้นะครับ แล้วคันนี้นะครับจะได้เป็นสีดำนะครับ ถ้าสังเกตดูแล้วเนี่ยบางครั้งท่านมองภายนอกเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันจะได้เป็นความรู้สึกสปอร์ตคือผมเห็นคันนี้นะครับครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยที่เห็นเนี่ยความรู้สึกรู้สึกว่ารถมันดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เนื่องจากได้ตัวชุดแต่งเป็นของ R Design มานะครับทำให้เวลาเรามองดูตัวรถเนี่ยมองจากผิวเผินภายนอกนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักเลยนะครับ ผมมองตอนแรกเนี่ยเรามองแบบอาจจะไม่รู้จักเลยนะครับว่าตัว V40 เนี่ยตัวรูปแบบของเขาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะ พวกชุดแต่ง ด้านล่างด้านตัวลิ้นด้านล่างอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะทำมาเฉพาะตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่ง R Design ของ VOLVO V40 คันนี้นะครับทำให้เวลาเรามองดูจากด้านหน้าเนี่ย มองเห็นเป็นความเป็นสปอร์ตนะครับ มองแล้วได้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ตัวหน้าเขาจะดูทิ่มลงด้วยนะครับ ซึ่งตัวโครงตัวถังเขาถ้ามองจากรุ่นธรรมดาปกติแล้วเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเยอะนะครับ ถ้ามองจากรุ่นธรรมดาตัว V40 เนี่ยตัวรูปทรงหน้าตาเนี่ย แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยความสปอร์ตมันจะไม่เป็นเหมือนตัวนี้นะครับเห็นไหมดูด้านหน้าเนี่ย กันชนนะครับต่างๆนะครับ พอมองแล้วมันได้อารมณ์แบบเป็นความสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวไฟด้านหน้านะก็จะเป็นไฟแบบใหม่นะครับ มีไฟ daylight ด้านในโคมนะที่เป็นขาวๆนี่ถ้าเปิดนี่สว่างจ้าเลยนะครับ ดูสวยเลยนะครับ เป็นไฟ daylight ด้านในโคมนะครับกระจังหน้านะดูสวยงามนะครับ เป็นโครเมียมนะครับเนี่ยมีตัวโลโก้ VOLVO นะครับ แล้วคันนี้จะได้เป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับของ VOLVO เขาเองเลยนะครับ เป็น VOLVO ของเขาเองเลยนะครับ ตัว ด้านข้างจะติดนะครับ ตัวโลโก้เนี่ยเป็นตัว Dynamic Edition นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็น Hot Item นะครับ เป็นรุ่นพิเศษเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายซูมกันไกลๆนิดนึงนะครับ มองจากไกลๆนะ ตัวถังเนี่ย ด้านข้างสังเกตไหม ดู ลักษณะตัวล้อแม็กต่างๆนะครับ ดูให้อารมณ์เป็นสปอร์ตนะครับ ทีนี้มาถึงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยพอมองออกไปเนี่ย อย่างที่บอกครับผมมองครั้งแรกผมก็รู้สึกว่ารถคันนี้ดูเป็นออกเป็นสปอร์ตนะครับทั้งที่เป็น VOLVO นะบางครั้งบางท่านลูกค้าเนี่ยอาจจะมองว่า VOLVO เนี่ยต้องเป็นลูกค้ากลุ่มมีอายุไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นที่ลักษณะทำงานกลางคนนะครับ มีความภูมิฐานเนี่ยก็ขับได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเด็กนักศึกษาวัยรุ่นนะครับ ก็ดูออกเป็นสไตล์สปอร์ตได้นะครับเนี่ยสังเกตนะ ตัวนี้จะมีด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัว Diffuser ด้านล่างนะครับเนี่ยมีติดมาให้ด้วย อันนี้คือเป็นในชุดแต่งของเขาเองเลยนะครับเนี่ยมีติดมาให้นะ diffuser นะแล้วก็จะเป็นตัวท่อคู่นะครับ ซึ่งพอมองไปเนี่ยมันให้อารมณ์แล้วนะครับ ให้อารมณ์เป็นความเป็นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ พอมองผิวเผินผ่านๆมาเลยเนี่ย คือคันนี้พอขับไปที่ไหนเนี่ยจะได้ความแตกต่างเรื่องเวลาเรามองด้านหน้าด้านท้ายเนี่ยจะให้อารมณ์ถึงความเป็นสปอร์ตมากกว่าตัวปกติสำหรับตัว V40 ปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีชุดแต่งมาให้นะครับ พร้อมล้อแม็กลายต่างๆนะครับ ซึ่งมองเห็นแล้วจะทราบเลยนะครับว่าคันนี้เป็นตัวรุ่น R Design นะครับ ทีนี้มาถึงภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเบาะเนี่ยผมลองนั่งดูแล้วนะครับ ตัวเบาะนี่กระชับตัวมากนะครับ นั่งแล้ว เวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วเลยเนี่ยมันจะไม่โยนตัวนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวเบาะเนี่ยกระชับมากนะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ถึงกระชับตัวแต่นั่งสบายนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่านั่งสบายนะครับ ไม่ได้ว่าแบบเมื่อยหรืออะไรนะครับ นั่งได้สบายนะครับ มันโอบอุ้มตัวได้ดี ตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังนิ่มนะครับ หนังนิ่ม นี่เป็นเบาะ ภายในด้านหลังนะครับ ภายในแถวหลังนะครับ ส่วนสภาพนี่ลูกค้าท่านเดิมใช้งานรักษาจริงๆนะครับคันนี้ ครับสวยเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ก็บอกได้เลยว่ากว้างขวางนะครับ กว้างขวางอยู่นะครับเนี่ยสามารถใส่พวกตัว กระเป๋าเดินทางได้นะครับ แต่ถามว่ากว้างขนาดแบบบรรทุกได้2ใบ3ใบเลยคงไม่ใช่นะครับ ก็ใส่ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งนะครับ คือตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ ซึ่งสังเกตดูเนี่ยตัวเบาะพอพับปุ๊บเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับ ก็สามารถวางของนะครับ เพิ่มที่จัดเก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ นี่เรามาให้ดูกันด้านข้างนะครับ สังเกตเห็นไหม ตัวเบาะจะพอดีกันนะครับเขาทำเนี่ยตัวสะคอมันจะหักลงพอดีนะครับเนี่ยจะพอดีกันเลยนะครับ แล้วเป็นระนาบเดียวกันนะครับ เป็นระนาบเดียวกัน ซึ่งสามารถวางของคือบางท่านเนี่ยอาจจะวางกระเป๋าเดินทางเนี่ยเรียงๆกันได้เลยนะครับ ซึ่งก็สามารถเพิ่มพื้นที่นะครับในการจัดเก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าก็เป็นรถที่ อเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะครับอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนี่เห็นไหมเราสามารถดึงตัวบังสัมภาระออกได้นะ ก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เรามีตัวบังไว้นะครับเผื่อบางท่านอาจจะเก็บพวกกับข้าวเก็บอะไรไว้ด้านหลังนะครับสำหรับตัวรถ5ประตูแบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตที่ตัวประตูนะครับ ก็จะมีตัว immo นะครับ immo กุญแจ immobilizer กุญแจนะทั้ง4บานนะครับ ด้านหน้าหลังนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ4บานเลยนะครับ ตัวเหล็กของ Volvo เนี่ยเวลาปิดประตูนี่ก็แน่นๆอยู่แล้วนะครับ ตึกๆเลยนะครับ ทีนี้เราลองเข้ามานั่งด้านในกันแล้วนะครับถ้าสังเกตดูจากตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นโทนสีแดงนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกว่าให้อารมณ์สปอร์ตตั้งแต่ภายนอกแล้วที่เราเห็นนะครับพอเข้ามานั่งภายในเนี่ยเห็นพวกหน้าปัดต่างๆเนี่ยได้เป็นสีแดงเนี่ย มันออกเป็นอารมณ์แบบสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ อันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ 66,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์เรามีการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะไปได้เรื่องตัวเลขไมล์นะครับ เนี่ยตัววงพวงมาลัยต่างๆนะครับคือสไตล์รถยุโรปเขาก็ดูแบบแน่นๆอยู่แล้วนะครับดูแน่นๆนะครับเนี่ยดู ตัว หนังพวงมาลัยนะครับก็ดูออกเป็นหรูหรานะครับเป็นโทนเรียบนะครับเป็นหนังแบบด้านๆนิดนึงนะครับ เนี่ย มี cruise control เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวจอนะครับของ Volvo เขาเองนะครับก็จะมีติดมาเลยนะครับซึ่งก็มีตัวแอร์ขึ้นหน้าจอด้วยนะครับปรับอุณหภูมิต่างๆนะครับ เห็นไหมปรับอุณหภูมิได้นะครับต่างๆนะครับ ปรับความแรงก็จะขึ้นที่หน้าจอนะครับเป็นระบบควบคุมของเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวส่วนของกล้องนะครับก็จะมีกล้องมองหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับก็จอก็คมชัดอยู่แล้วนะครับ ผมใช้งานตัวนี้ก็สามารถขับขี่ได้แบบในโหมดสปอร์ตด้วยนะครับเนี่ยซึ่งตัวเกียร์โอ้โหเกียร์เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า ได้อารมณ์แบบสปอร์ตนะตัวหัวเกียร์สังเกตนะตัวหัวเกียร์แบบสไตล์แบบนี้เหมือนเป็นสปอร์ตนะครับสามารถดึงเข้าไปด้านซ้ายนะครับก็จะได้เป็นโหมด ขับขี่นะครับแบบโหมดสปอร์ตนะครับแบบสามารถ change เกียร์เองได้นะครับแบบกึ่งอัตโนมัติเลยนะครับ กระทั่งตัว ลายกลางนะครับลายกลางลองดูตัวลายคอนโซลตรงกลางนะถ้ามองสังเกตเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆลายแบบ จะเป็นแบบคล้ายๆ Kevlar นะจะคล้ายๆ Kevlar นะดูเป็นสีดำแล้วมันวาวนะแล้วก็เป็นตัวลายๆนะครับ ก็คันนี้ก็ออกแบบมาให้อารมณ์คือต้องบอกก่อนเลยว่า เป็น สไตล์วัยรุ่นเลยนะครับออกเป็นวัยรุ่นนะครับแต่ก็ดูภูมิฐานด้วยนะครับดูภูมิฐานด้วยนะครับแบบเป็น วัย30กลางๆนะครับทำงานนะครับหรือเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ชอบรถยุโรปนะครับชอบรถยุโรปนะครับอาจจะเป็นเรียนหนังสืออยู่นะครับเป็น เรียนมหาลัยอยู่นะครับพวกนี้ก็ผมบอกเลยว่าขับไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ล้อแน่นอนนะครับว่าแก่นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยดูสปอร์ตจริงๆนะครับคือไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าได้ตัวชุดแต่งมาแล้วนะครับตัว R Sport เนี่ยชุดแต่งจะเป็นตัว กันชนด้านหน้านะครับตัว diffuser ด้านหลังตัวท่อคู่นะครับคือเราไม่ต้องไปแต่งเลยเขาทำให้เรียบร้อยหมดแล้วเพราะงั้นรถคันนี้ดูสปอร์ตแน่นอนนะครับแล้วต้องบอกกันเลยว่า บางท่านก็พอจะทราบอยู่แล้วว่า Volvo เนี่ยซื้อใหม่ๆนะครับคันนี้ซื้อใหม่ๆนะยังไงต้องมีราคา2ล้านแน่ๆนะครับรถเห็น Volvo ที่ไหนหลักล้านที่นั่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้สภาพแบบนี้นะครับเลขไมล์เนี่ย60,000 กว่ากิโลนะครับภายนอกเราก็ให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าตัวสีดำตัวรถสวยนะครับลูกค้าท่านเดิมเนี่ยใช้งานรักษานะครับใช้งานรักษาเลยนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มแน่ๆนะครับคุ้มแน่ๆนะครับอันนี้เป็น Volvo นะครับ V40 นะครับเป็นตัว T4 Dynamic Edition นะครับชุดแต่ง R Design รอบคันนะครับเป็นปี 2018 นะครับ กับราคานะครับที่สุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่ดูๆกันมาเนี่ยหลักล้านนะครับ แต่เราขายเพียง 890,000 บาทนะครับ ซึ่งหายากมากๆนะครับ ได้สภาพแบบนี้นะครับ ได้รุ่นนี้ด้วยเป็น hot item เลย เอาไปนี่ก็ ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ หายากหายากครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับเนี่ยรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดตกกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ